สวัสดีครับ
มาวัดที่สูงที่สุด
ของประเทศไทย
วัดป่าภูทับเบิก
ใช่
ฝนลงเม็ดด้วย
ทางขึ้นยังชันเหมือนเดิม โอ้ครับบรรยากาศ
หมอกลงหนามาก
ลมเพียบเลยครับ หนามาก
ด่านแรก
ยอดเจดีย์ มองไม่เห็นเลยครับมีแต่หมอก นี่
หลวงพ่อ พระพุทธธรรม นี่เราขึ้นมาแบบสุดแล้วนะสูงสุดละ หนามาก